สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาพามพามนี่ค่ะ ตามห้อยป๋าจุ๋มมาค่ะ ช่างจุ๋มเจริญศิลป์นี่ มาอุทุมพรพิสัยมาบ้านพี่ไล่ค่ะ พี่ไล่เคยไปเล่นกับสาวเจ้ยอยู่อยู่บ้านสวนวัดเทนีกามาเบิ่งความคืบหน้าของเฮือนเพิ่นที่ติดต่อช่างจุ๋มเจริญศิลป์ผ่านช่องทางสาวเจ้ยเนาะค่ะเนาะนี่ว่าเป็นจังได เฮือนยอดฮิตค่ะช่วงนี้ยอดฮิตสไตล์โมเดิร์นเนาะ นี่มาเบิ่งค่ะ พี่น้อง
ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผมมื้อนี้มาเมือง
เฮือนพี่ไล่
สิ่งที่เจริญหูเจริญตาจักหน่อยครับความงามความสวย
มา มาเที่ยวเฮือนพี่ไล่พี่ไล่
แมนครับ
มาค่ะ
นี่
อยู่อยู่ตำบลนี้หยัง ตำบลปะอาว
ปะอาว
อำเภอ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนี่ตามห้อยป๋าจุ๋มรับงาน
นี่ตาม
รับงานนอกพื้นที่อยู่ค่ะ
นี่
เขตเอ่อป๋าจุ๋มนี่อยู่จังหวัดสุรินทร์แต่ว่าศรีสะเกษบุรีรัมย์จังสิใกล้ๆเที่ยงเที่ยง จังหวัดสุรินทร์นี่มาเบิกผลงานค่ะพี่น้องมา
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเมืองรายละเอียดครับ
ความงามค่ะพี่น้อง
รายละเอียด
แล้วก็ งบประมาณ
แมนงบประมาณเท่าใดเดี๋ยวก็สิแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบครับผม
สามารถสามารถเอื้อมถึงได้
แมนตามที่ซ้อมๆมึงนี่
แมน
ราคาบ่ถึงล้านเด้นี่พี่น้อง
แมนแล้วก็
ราคาบ่ถึงล้านครับ
หิ้วกระเป๋าเขามาอยู่ได้เลย
แมนครับ
ไฟ เฮ็ดให้เรียบร้อย
รับเหมาเบ็ดเสร็จครับเจ้าของเฮือนมีหน้าที่เดียวคือเอาเสื้อผ้าเขานอนครับ
เบ็ดเสร็จ แมนเขามาอยู่
แมน
เฮ็ดพิธีขึ้นบ้านเขาบ้าน
ครับมีซ้ำนั่นเจ้าเจ้าของบ้านมีหน้าที่แค่ เฮ็ดงานขึ้นบ้านแล้วก็เอาเสื้อผ้าเขาเฮือน
ราคาค่ะที่รวมทั้งค่าช่างและค่าของ
ไปเดี๋ยวสิ แมนครับร่วมเบ็ดเสร็จทั้งหมดล่ะครับพี่น้องทั้งเดินไฟหยังแมนเบิดเลย
ทั้งหมดเลย เบิ่งความงาม
ไปครับเดี๋ยวสิไปสอบถามรายละเอียด ไป ไปเดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเมืองราย
บ่ท่านใดค่ะ
รายละเอียดข้างในครับ
กำลังปูกระเบื้องสร้าง
แม่นอย่าไปเหยียบของเพิ่นงานงอกเด้อป๋ายากอีกเด้นั่น
เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
<laughs> นี่ครับนายหัว เดี๋ยวสิพาไปสอบถามนายหัวเพิ่นครับ
เอาทางขัวก่อนยังบ่ทันแล้วดีดอก
ไป
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่ไล่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เข้าหลังบ้านครับข้างหน้าเขาบ่ได้
อ่า
อาซิ่ง
สี่ คันแม่นคันแม่นจัดจัดแจงเรียบร้อยนี่งามเลยนี่งาม
แมน
งามงามงาม งามพี่น้องนี่ก็ห้องน้ำ
ครับ
มาเบิ่งความกว้างความอันนี้ของห้อง
เดินบัว บัวฟ้า ไฟ
ถ้ามีโอกาสต้นคืนเฮือนคืนเฮือนผู้แลมามาสรุปเบิ่งความงามอีกเทื่อนึงถ้าเจอสิพามาเบิ่งความงาม
แมน อ่ะไปเลยครับ
มาเบิ่งความความกว้างของห้อง โอ้อันนี้ห้องใหญ่เลยนี่เพราะว่ามีห้องน้ำในโต๊ะ จักจักมีที่
คูณสามเมตรนะ
สามสามคูณสี่เอออืม
สี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบ
มีสองมีแสกนี่มีห้องน้ำในโต๊ะนำ มีห้องน้ำในโต๊ะ
อื
นี่ มันบ่ทันมันทันแล้วนี่กระเบื้อง กระเบื้องนี่สีแล้วแต่สิมักตามใจฉัน
เลือกเองเจ้าของบ้านเลือกเอง
ตามตามแมนแมนแมน
แม่น ก็ให้เจ้าของบ้านแล้วเนาะเลือกเนาะ
แมนตามมัก ใส่เล่นใส่เล่นโกโก้เบิ่งก็สิเห็น แบบมุมแบบอะไรทั่วค่ะพี่น้อง
เดินบัวทุกมุมเด้อพี่น้องในเฮือนนี่
เดินบัวให้นำ
ต้องเดินบัวครับ
มุม
สีภายในงามพี่น้องสีภายในนี่ นี่
นี่เพิ่นท่าย่างนี่เพิ่นท่า
ไฟ
ท่าแล้วท่าแล้วมันสีออกคิมไอ้นี่
อ๋อท่าแล้ว
ไฟนี่สามสีครับ
นะไกลๆคิมคีบ
อ๋อไฟ
ไฟสามสีทุกหลอดได้นี่
ไฟสามสี
ทุกหลอดไม่ว่าหลอดใหญ่หรือหลอดเล็ก
ฝ้าหลุม
นี่ครับฝ้าหลุมครับฝ้านี่แล้วแต่เจ้าของเฮือนมักเลยพี่น้อง
ฝ้าหลุม การสิใส่ฝ้าหลุมนี่ก็คือว่ามีเบาง่ายๆเขามีระดับเบิ่งแล้วมันงามแน่น่ะมันรู้เออ
นี่ครับ มันหรูมันหรู ดูหรูอันนี้เป็นห้องโถงครับนี่
เนี่ย
นี่คือห้องโถง
ห้องนั่งเล่นห้องร่วมญาติจังซี่นะคุณกับห้องนอนอีกห้องนึงห้องนอนนี่มีสองห้องนอน
นี่
สองห้องนอนห้องห้อง
แม่นบ่ นอน อีกห้องนึง
นี่อีกหนึ่งห้อง
อีกหนึ่งห้อง
กำลังไล่ปูกระเบื้องอยู่ครับ
กำลังไล่ปูกระเบื้อง
ห้องห้องนอนแต่ละห้องนี่กว้างดีพี่น้อง
ว่างว่างบ่สามารถวางที่นอนกับวางตู้เสื้อผ้าได้
กว้าง แมน
อืม อ่า
เดินบัวทุกมุมเหมือนเดิม
สวยสวย
สวยครับสวยสวย
ทีมงานป๋าจุ๋มนี่บ่ได้เฮ็ดแต่ทรงโมเดิร์นเป็นอย่างเดียวเลยค่ะเด้อทรงปัญญาก็เฮ็ดเป็นแต่เพียงแต่ว่าตามเทรนตามเทรนซื่อๆตามเทรน
เฮ็ดเฮ็ด แมนเฮ็ดทุกทรงครับทำได้ทุกทรงทุกสไตล์
เฮ็ดทุกทรง งานงานงานใหญ่งานน้อยรับได้เบิด
แมนเพียงแค่ว่าตอนนี้นี่เทรนของโมอันโมเดิร์นนี่
เนี่ย
มาแรงกำลังมาครับช่วงนี้
แม่น
ก็เลยเป็นเป็นโมเดิร์นซะส่วนหลาย
แม่นแม่นแม่น
ประมาณนั้นครับปัญญาอย่างนี้ได้เบิดปัญญากะกะเฮ็ดมาแล้วครับพี่น้อง
ทรงปัญญาแล้วก็เฮ็ดเป็นเพิ่น เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดงานแล้วมาแล้วมีผลงานมาแล้วนะ
แมน
ด้านหน้า รับผู้กระเบื้อง ผู้กระเบื้องแล้วก็มีบางนั่งนำ นี่จังซี่เพิ่นก็แถม ฟ้าฟ้าเราเว้าง่ายพอแถมก็แถมเราว่าคันแม่นอันนี้เราก็เราก็แถมได้บ้างอันนี้เนาะ มาถึงเราก็สิ
สไตล์นี่บ่ซ้ำกันเด้อพี่น้อง
รับ บ่สำคัญเราก็ออก
ออกแบบบ่ซ้ำกันแน่นอนครับ
ออกแบบบ่สำคัญ
แต่รับประกันงามทุกหลัง
งามงามงาม
สวยทุกหลังที่ป๋าจุ๋มทำครับผม
อ่า เจ้าของบ้านประทับใจคือว่าทีมงานนี่เจ้าของบ้าน
แมน
บ่งใดบ่งใดก็บ่อยากให้แล้วงานใดคันแม่นอันนี้ <laughs> ทีมงานนี่นี่เฮ็ดงานบ่ได้บ่ได้คุยบ่ได้อวยเลยไปขนาดไปเห็นเฮือนเสาเจยมันก็เสียงแน่แหละ
อืม นี่ห้องน้ำอีกห้องนึงครับ
ห้องน้ำมาห้องห้องห้องน้ำรับแขก
อ๋อ นี่
แก่ มันตา
ผู้ใดเนาะสวัสดีครับ
โอ้
<laughs> เป็นยังไงถือขังดีมือนี้
โอ้ สร้างเก่งอยู่คนเดียว
สร้างเก่งครับเขาไม่ออกไปข้างนอกนะ
แล้วแล้วมันบ่แล้วห้ามออก
<laughs> นี่ช่างของทีมงานนี่คือหน้าที่ใครหน้าที่มันเด้อพี่น้องเด้อรับหน้าที่กันไปเลยครับบ่ก้าวก่ายของกันและกัน
บ่บ่เข้าใจเอาใส่แน่ก็บ่ได้ติ
นี่ ใส่บ่ได้
ใส่เอาน้ำกินให้แน่จังซี่
อันนี้ครัวนอกครับพี่น้อง
ครัวครัวเปิด
ครัวครัวเปิด
ขวาครัวเปิดนี่ครัวเปิดยังบ่ทันอันนี้
<laughs> ครัวเปิดครับหลังบ้าน
แต่ว่าเราก็สิเฮ็ดไอ้นี่อยู่ดอก
เดี๋ยวใจเย็นๆ เก็บรายละเอียดแล้วก็สิงามเองนั่นแหละครับพี่น้อง
นี่มาเบิ่งรอบบ้าน
นี่รอบบ้านครับ
กำลังเก็บสีกำลัง
เบาแล้วสีนี่นี่
เฮ็ดกำแพงนำได้น่ะเฮ็ด
กำแพงกับแมนครับกำแพงกับแมน
กำแพงกับแม่น
นี่ สีนี่นี่อนาคตผมว่ามาแท้นี่
มาซุมื้อนี้ก็ยังมาบ้านน้องไอ้บ้านน้องหลวง
นี่ สีนี่ ครับนี่สีนี่
รับประกันสีสิบห้าปี
โอ้แม่นบ่
นั่น สิบห้าปีครับรับประกันสี
อืม
ของเราใช้แต่ ที โอ เอ
เพื่อนั่น
มุมด้านหลัง
ด้านหลังครับ
ด้านหลังด้านข้าง
แมน งามดิพี่น้องสีนี่งามอีหลี งามแห้งครับสีฟ้า ฟ้าส้มตัดด้วยขาวตัดด้วยบัวขาว นี่บัว บัวรอบนอกบ้านนี่ก็ติดเด้อพี่น้องนี่ติดอันนี้บัวที่นี่บ่บ่แม่นว่าเดินเดินสีซื่อๆครับเป็นบัวครับนี่
สีขาวๆอ่ะ
นี่ แมนขาวๆนี่เป็นบัวครับ
แม่น
นี่ เก็บทุกรายละเอียดจริงๆ อันนี้ด้านหน้าครับนี่
เนาะเขาถามคนเนาะ
ด้านหน้าบ้าน
ลงรถ
เป็นยังไงพี่น้อง ยืนเมืองยังสิมึงบ่เบื่ออีหลีครับ นี่งามคือกันครับงามแห้ง
ไฟไฟไฟด้านหน้างามงามลงรถไหม
อัดโฟมหนาเจ็ดเส้นครับผม
ได้อันไหนก่อนป๋า
เป็นแผ่นอัดโฟม
แผ่นอัดโฟม
เออก็เป็นไอ้
อีหยัง
แผ่น ยูนิโฟมอย่างเราเนี่ยไอ้
อืม
นั่นแหละจำบ่ได้
เขาต้อง
โพลี โพลีโพลียูนิโฟม
แผ่นกระเบื้อง
กันความร้อนได้พร้อม
แม่นบ่โอ
แมน ได้ทุกอย่าง
้
กะขาบนก็เป็นสันไดแต่เขาอัดมาแล้วความหนามัน
อืม
ก็จะมีดีด แล้วเราบ่ต้องมาเฮ็ดฝาอีกบ่ต้องมาทาสี
งามงามไฟก็งาม
อื
เบิ่ง
ม
เบิ่งดูดี แล้วแล้วรอเก็บรายละเอียดเก็บแล้วเบ็ดเสร็จเรียบร้อยงามงามแท้ งามแท้เพราะว่า
งามแล้วเนาะ
โดยรวมนี่สุดยอด ถามแล้ว
มามานี่พี่น้องเดี๋ยวที่ได้
สอบถามนะ
ถามรายละเอียดครับว่าเฮือนนี่
นายสร้างนี่แหละ
ประมาณจักตารางเมตรตารางว่าจังซี่นะ
ประมาณเอา
ประประมาณนะ
เอาไป
อ่าบ่เกี่ยวถ้าบ่เกี่ยวลงรถเฉพาะที่โต้เฮือนนี่สิเนาะ
ประมาณ
เฉพาะตัวเฮือน
เอ่อมาทางหลังไปสิบเมตร
ครับผม
กว้างเจ็ดเมตรห้าสิบ
ยาวสิบเมตรกว้างเจ็ดเมตรห้าสิบ
อ่าเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดตารางเมตร
เจ็ดสิบเจ็ดตารางเมตรพื้นที่บ้าน เฉพาะพื้นที่บ้านเด้อครับ พี่น้องบ่บ่รวมครัวหลังแล้วก็หน้าบ้าน
อืม
อ่า
ก็คือที่บ้าน
ประมาณนั้น
ห้องน้ำห้องหยังมีหยังข้างใน
แม่นมันอยู่ใน
อันอันอันนี้รวม
อ๋อ ข้างในในตัว
ห้องน้ำจากเที่ยงนี้แหละ
แมนครับพื้นที่
อ๋อในตัวบ้าน
ห้องน้ำสอง
รวม สองห้องน้ำ
สอง
สองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว เออย้ำอีกรอบพี่น้องบ่ถึงล้านครับ พี่น้อง ราคานี่บ่ถึงล้านครับ เดี๋ยวพี่น้องได้ฟังราคาเราสิอึ้งครับ
เอ่ออยู่สีเกตได้นี่
เออ
อยู่ตุบอนอยู่สี
อยู่ศรีสะเกษได้อยู่อุทุมพร
อ่าศรีสะเกษแต่แต่ว่าย้ำอีกรอบเด้อพี่น้อง แต่ละพื้นที่ราคาวัสดุไม่เท่ากันเด้อครับ เด้อแต่ละพื้นที่นี่คือเรื่องจริงนะครับ
แม่น
แล้วก็ใกล้ๆน้ำ
แม่นครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะทางพร้อม
ก็ถอยไปไกลๆทางไปก็มันก็ราคาไปกี่ถอยไปเรื่อย
ถอยไปอยู่
<laughs> ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดา
ระหว่าง อยู่ไก่สร้างอยู่สุรินทร์นี่อยู่สุรินทร์อยู่เขตเขตสุรินทร์จังซี่
แม่นเป็นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ารับประกันความงามได้ฝีมือดี ทีมงานก็เฮฮาเป็นกันเอง เอาชนิดว่าเจ้าของบ้านบ่อยากให้เมื่อพุ่นละไป
แม่น
แม่น
ก็ยังว่า
ครับ
คุยนัวหัวมวน
อ่า นี่ครับ พื้นที่ใส่สอยประมาณเจ็ดสิบเจ็ดตารางเมตร งามครับเฮือนหลังใหญ่เดี๋ยวมันนี่ก็สิได้มาถามมันนี่ราคามันนี่
ราคาราคา
นี่ถามกับเจ้าของบ้านเลยดีกว่า
เฉพาะที่ว่าเจ็ดสิบเจ็ดบวกลงรถเจ็ดแสนพอดี
เจ็ดแสนพอดี
แม่นรวมลงรถ
รวมลงรถเจ็ดแสนพี่น้อง คิดมึงเอา
รวมถึงค่าสร้างน้ำเรียบร้อยได้บ่แม่นว่าบ่แม่นเบ็ดเสร็จ
อันนี้เบ็ดเสร็จครับย้ำอีกรอบว่าเบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จเลย
เบ็ดเสร็จทุกอย่างครับผม ไฟเดินไฟอหยังแมนปัด
สเปคของ เอ ซี จี มั้ง
ใส่ของมีระดับเลย
เอ ซีจีปูนเสือปูนนกแต่ของมันนี่
มาตรฐาน
เออบ่ได้พูดเขียวหมากมาดอกเนาะ
ครับบ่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 ได้
บอกมันมีรุ่นสี่สิบบาทก็มี
เจ็ดแสน
อืม
ตัวนี้ร้อย
ครับ
แม่น
ร้อยหกสิบบาท
โตเฮือนกับ นี่แหละครับ โตเฮือนนี่แหละ กับโรงรถเจ็ดแสนคุ้มพี่น้อง
ไผสิไผสิแบบว่าเฮ็ดน้อยกว่านั้นก็ได้จังซี่นะ
ได้ครับได้ได้ทุกราคาครับ
เออ ก็ ตามตามตามงบประมาณของเจ้าของว่าซั่นเถาะตามกำลังทรัพย์ได้ได้ค่ะป้าจุ๋มกะรับคือกันค่ะ
แมนได้ทุกราคา แมนผมบอกได้เลยว่า
เฮ็ดเบ็ดเสร็จเลย
ผมบอกได้เลยว่าเฮือนหลังนี้นี่
ทั้งค่าช่างและค่าของ
ผมบอกได้เลยว่าเฮือนหลังนี้นี่ตามปกติราคานี่มันต้องล้านอัพครับ
ร้านอัพ
บ่ต่ำกว่าล้านสามแน่นอน
ร้านอัพเลย
แต่อันนี้ฟังแล้วราคาเจ็ดแสนครับ คุ้มครับ คุ้มคุ้มมากๆ คุ้มค่ามากๆ แล้วก็ได้เฮือนงามครับ ดีดีดีที่ว่าดีเติบอยู่ ได้สร้างดีอยู่
สำหรับเขตนี้ก็ถือว่าราคาได้ดีแหละเพราะว่าเขตนี้วัสดุแพง
แม่นครับ
แพงกว่าแถวบ้านนี่แพงเป็นเท่าๆเลยก็มี
อืม อืม
กำแพงเด้หรือจั่งใดแยก
แม้แต่ทรายเนาะ
แยกราคา กำแพงกำแพง
ครับ
กำแพงต่างหากบ่
ทรายพันหากับสามพันเนาะมันยังต่างคนเกิงหินหมดเนี่ย้
โอ
คนครึ่งคนครึ่ง
อ๋อ อันแต่แต่ว่าอันกรณีกำแพงนี่ต่างหากเด้อพี่น้อง
ต่างหากต่างหาก
ต่างหาก เพราะว่า
เฉพาะตัวบ้าน
แม่นเพราะว่าบ่บ่ได้คุยกันไว้ตั้งแต่ที่แรกนั่นนะ
แม่น
ประมาณนั้น เอาไปแล้วมันนี่ถ้ารวมหมดเดี๋ยวหันมานี่เอาเอาทั้งหมดเลย
เนี่ยเนี่ยงานของเจ้านี่เห็นบ่
ครับเฉพาะ
ของเจ้านี่จะมีเห็นเห็นตอนนี้แหละครับนี่มีมีรั้วมีที่ทางเขามีครัวไฟข้างหลัง
เททางเขานำ
โอ้ทางทางเขากับแม่นตินี่
แมนมีให้หมด
เอาแม่นปักกระตู้กับแม่นติ
โตแต่เอากับแมนหมดตัว
กับแม่นแล้วเนาะ
ไอ้ที่เฮ็ดสร้าง
พี่ไล่เราเห็นว่าได้ดอก
เอาต่อออกนี่ก็แม่นนี่นี่นี่
<laughs>
เอาต่อออกนี่ก็แม่นเนี่ย
เอา เอาต่อออก <laughs>
สามมือบ่ละ
นะ ว่าก็ต่อใหญ่เหงาใหญ่เนาะ เอาเบ็ดเอาทั้งหมดเลยป่ะ
รวมแล้วมันแปดแสนบ่
แปดแสนหนึ่ง
อืมแปดแสนแหละ
แปดแสนเอ็ด
แปดแสนเอ็ด
แต่ปานนั้นยังบ่ถึงล้านพี่น้อง
บางอย่างกัน
เอาพี่น้องคิดมึงเอา
ทั้งกำแพง
ผมผมตามจริงผมก็บ่อยากแบบไปพาดพิงบริษัทอื่นจังซี่นะ แต่ว่าผมผมผมก็สิได้เว้าแค่ว่าเฮือนหลังนี้นี่ถ้าถ้าเป็นปกติขายกันอีหลีหรือว่าเฮ็ดกันอีหลีนี่คือล้านอัพครับ
ล้านอัพอีหลี
ล้านอัพอีหลี
แปดแสนเอ็ด
นี่
แปดแสน
แปดแสนเอ็ดครับพี่น้อง
เบิ่งทีละได้บางอย่างสุ่มของหลัง
แปดแสนเอ็ดแต่ว่าเฮือนนี่ระดับล้านกว่าครับล้านสามอัพ
รวมเบ็ดเสร็จค่าของ
ทั้งหมด
ค่าช่างแม่นถือกระเป๋าเขาไปอยู่ได้เลย
แม่นครับ
แม่น
คือจังผมได้บอกไว้นั่นล่ะเจ้าของเฮือนมีหน้าที่ อันนี้ยังก็เอาเสื้อผ้าเขาเฮือนแล้วก็เฮ็ดพิธีขึ้นบ้านใหม่มีส่ำนั้นครับ
แม่น
มีส่ำนั้นอีหลี รับเหมาเบ็ดเสร็จครับผม คุ้มค่า ป๋า
ห่วย
จังสมมุติว่ามันนี่เขามาอีกได้หั่นมันนี่จังแบบว่าร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ โคราชจังซี่นะครับ
เดี๋ยวเจ้าโอกาส แต่งานขาดขาดเนี่ยจังน้อยก็โดดใกล้ละ
ไปเลยแม่นบ่
ไป
แต่ที่แน่ๆก็คือท่านใดสนใจนี่คือติดต่อได้เลยครับ
เนี่ย
ทาบทามไว้
จังหวะ
หรือว่าสิเอาป๋าอีหลีนี่ ถ้างานป๋ายังมีอยู่นี่ทำสัญญาเซ็นไว้ก่อนก็ได้ครับเซ็นสัญญากันก่อนก็ได้
เจ๊ก่อนก็รับก่อนช่วงการงานที่ที่รับแล้วที่ลงเลย
แม่น ครับเคยแจ้งอยู่คลิปหนึ่งป๋าว่าถ้าเงินบ่ทันพร้อมจังซี่ โครงสร้างจังซี่ก็รับคือกันครับ
ไปเท่าละเซ็ต
แม่นเอาเทียละ step ก็ได้ ให้แบบว่าลูกค้านี่มีโอกาสได้เก็บเงินได้จังซี่ step แรกก็คือ วางโครงสร้างไว้ก่อนจังซี่ก็ได้ก็รับคือกันครับ ประมาณนั้น
อีกปีหน้าเฮ็ดต่อก็ได้
แม่น เรารับคือกันครับแม่นรับทุกอย่างครับทุกแบบทุกสไตล์สไตล์โมเดิร์นสไตล์ปั้นหยาสไตล์หยังอีก โมร็อกโก เฮ็ดได้เบิดครับ
สไตล์อีหยังที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบ
แม่น บ่แม่นว่าเฮ็ดได้ซื่อๆเด้พี่น้องป๋าจุ๋มเพิ่นก็เฮ็ดมาเบิดแล้ว เพียงแค่ว่า สี่ห้าปีมาเนี่ยเทรนเทรนบ้านสไตล์โมเดิร์นนี่กำลังมาครับ ติดเทรนติดเทรนบ้าน เพราะว่าโมเดิร์นนี่มันดีอย่างหนึ่ง
ราคาต่อเติม ต่อเติมง่าย
โมเดิร์นนี่ต่อเติมง่ายครับ นี่ ต่อเติมง่าย ถ้าเป็นสไตล์ปัญญานี่คือต่อเติมยากครับ ถ้าถ้าปัญญาถ้าเป็นปัญญาอีหลีถ้าต่อเติมนี่คือต้องเฮ็ดอีกหลังหนึ่งจังซี่นะหลังน้อยๆต่อต่อต่อกันไป แต่ว่าโมเดิร์นนี่ต่อเติมง่ายนี่จังซี่ทางข้างนี่เขาสามารถต่อเติมได้อีกลงมาเป็น step อีกก็ได้
เราสามารถเก็บเงิน เก็บเงินก่อนก็ได้
แม่นครับ
เราสามารถเก็บเงินแล้วมาต่อเติมภายหลังอีกก็ได้จังซี่นะ
ครับครับผมครับมากับแปดเก้าแสนเกือบถึงล้านก็มี
ราคานี่บ่แม่นราคาหลอกตาเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าตั๋วล่อให้พี่น้องมาเข้ามาว่าราคาบ่ถึงล้านได้เฮือนขนาดนี้บ่แม่นเด้อครับนี่คือราคาจริงของจริงบ่ได้ตั๋วบ่ได้โกหกครับ นี่ ผมถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ คุ้มค่าอีหลี เป็นการรับเหมาเบ็ดเสร็จครับผม
คันแม่นจังซี่น่ะเป็นบ้านจัดสรรเลย
นี่
เรื่องกำแพง
โอ้ยอันนั้นเป็นบ้านจัดสรรราคานี่มันก็ตกไปสามล้านกว่าสี่ล้านพุ่นว่า <laughs> รวมที่ดิน แม่นสี่ห้าล้านพุ่นแล้ว <laughs> ตอน
ไอ้การลักสติครับใจเย็นเดี๋ยวเพิ่นไปละแต่อยู่บนก็มีรางผู้กระเบื้องอยู่
เออเอาได้ได้เอาแจ้งแจ้งลูกค้าน้ำรถป๋า <laughs> ทางทางสตึกใจเย็นมานะครับ
ลูกค้าครับใจเย็นๆนะครับกำลังจะ กำลังจะ
ตอนนี้บ่แม่นว่าบ่มีงานนะครับป๋ามีงานอยู่ครับ
เดี๋ยวส่งงานนะนี่
ยังยังค่าอยู่สี่งานอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวส่งงานแล้วเดี๋ยวก็ไปทำบุญแล้ว
รับรับงานเรื่อยๆค่ะ
แมน
รับงานเรื่อยๆเดี๋ยวติดเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะเด้อด้านล่างของ
แมนครับไปเรื่อยๆครับ ครับเดี๋ยวสาวเจสิติดเบอร์โทรของช่างจุ๋มเจริญศิลป์ไว้ให้ครับผม
ป้าจุ๋มไว้
บ่เกินสองเดือนหัวเจ้าหรอก
ไว้ให้
ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ถ้าโทรหาป๋าจุ๋มบ่ติด ก็โทรหาสาวเจยนี่แหละครับ
อ้อมคางอ้อมแอวสุรินทร์นั่นแหละค่ะ
แมน
ติดต่อได้เลยค่ะ
หรือหรือว่าท่านใดอยู่ใกล้ๆอำเภอนี่แหละอุทุมพรพิสัยใกล้บ้านพี่ไลก็มาเมืองบ้านตัวอย่างก็ได้ครับ นี่มามาดูบ้านตัวอย่างได้สไตล์นี่สไตล์โมเดิร์นครับ เอา
ว่า ไม่หยัง
เนี่ย
แพง กำแพงเฮ็ดแบบคงทนเลย
นี่
แผ่นแผ่นหยังเกาะ
แผ่นสันไทยครับ
แผ่นสันไทย
สันไทยสำเร็จรูป
สำเร็จรูป
นี่
สีตามใจชอบ
ตามใจชอบครับความความมักของเจ้าของบ้านนั่นแหละครับพี่น้องเลือกสีได้
ของเจ้าของบ้าน งามงามงาม
แต่ว่าสีนี่ผมว่าสดดี นี่ อนาคตสีนี่สิมาแทนสีเทาเลยล่ะนี่ นี่
มันบ่จืดง่าย
แมนสีเดียวกันกับสีบ้านในหัวเพิ่นเองนั่นแหละครับ ครับ
กีท่าแปดสีกับกีท่าให้วะแล้ว
<laughs>
กันแล้วแต่เจ้าของบ้านสั่ง
เดี๋ยวสิบสองสีคือลุงก็ได้
เจ้าของบ้านแปดสีกับสิท่าแปดสี
ว่าจะหมัก เออ
เอาไล่มาฮอดรถป๋า
เออเอาจะหมัก
<laughs> นี่ครับ
แต่มัก
นี่ หรือว่าท่านใดบ่ท่านได้มั่นใจว่าป๋านี่เพิ่นมีเฮือนมีซ่านแท้บ่จังซี่ไปเมืองบ้านตัวอย่างของป๋าก็ได้ครับ
นั่นรีโนเวท
แม่นเพิ่นเล่ารีโนเวทใหม่เฮ็ดเป็นบ้านตัวอย่างเลยให้ลูกค้ามารับชมมาเมืองได้มาดูเนื้องานได้
เบิ่งใน เบิ่งในรูปโปรไฟล์ช่างจุ๋มเจริญศิลป์นั่นแหละเข้าไปใน
แม่น
เฟซบุ๊ก น่ะนะ
Facebook ผ่านทาง Facebook ครับ
ว่าเดี๋ยวของมันก็ ตัด ต่อกัน
สวยงาม
สวยงามครับประทับใจอีหลีครับพี่น้อง
อยู่เจ้านาเฮือนเกือบแล้วหัวเกือบแล้วค่ะพี่น้อง
แมน รั่วสิแล้วแล้วเฮ็ดไว้ครับบ่ต้องห่วง
ไปเดี๋ยวกินข้าว เดี๋ยวกินข้าว
รวดเร็วทันใจได้มาตรฐานอีกต่างหาก
ทันใจ รับผิดชอบงานฝีมือไปเดี๋ยวไปลำล่าพี่ไล่แล้วก็ป้าจุ๋ม
ผุ่นของฝากก็มีเดี๋ยวจะพาไปของฝากอีก
ก่อน ไปไปเบิ่งของฝาก ของฝากของแซ่บ
นี่ครับย้ำอีกรอบครับ เฮือนหลังใหญ่ ราคาไม่ถึงล้าน
บ่บ่
คุ้มค่า
ไปพอมาแล้วฉันเจอไปเที่ยวในเขตอุทุมพรมาเมื่อกี้เห็นลานหาบ่ได้
<laughs> ไปเปรียบเทียบแล้วครับไปเปรียบเทียบเฮือนแล้ว
โอ้ลานสองเห็นลานสองบ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำ
บ่ซ้ำนี่กะกะบ่ได้ว่าเพิ่นดอกครับแต่ว่าแต่ว่า เปรียบเทียบความคุ้มค่านะ
แม่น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 
เฮือนหลังพี่เฮือนของพี่ไร่นี่คุ้มค่าที่สุดแล้ว
ได้หัวได้ได้หัว
แปดแสนได้รั่ว
หัวกว้างขวางแฮง
เปรียบเทียบกับหลังของเพิ่นน่ะล้านสอง
อืมก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่า
ก็บ่ได้ว่าครับคือว่าก็คือว่านั่นแหละ
เปรียบให้เบิ่งว่า
แม่นครับเปรียบเทียบว่า ช่างจุ๋มเจริญศิลป์นี่คือฝีมือแล้วก็ราคาเป็นกันเองอีหลีครับ เรื่องจริง
ไป ของฝาก
ไปไปเมืองของฝากของเอื้อยครับมานี่
แล้วลำลาแล้วสิกินข้าวกับป้าจุ๋มแล้วก็สิเมื่อเฮือนเลยงานโอ้ยขอบคุณค่ะ นี่แนวแกง อืม
ได้แล้วแนวแกงสู้พี่น้อง
กับ ข้าวโพด
อี
ข้าวโพดแนวแกงแนวก้อยเพิ่นว่านี่ก้อยแซ่บคือกันเด้นี่
เนาะ ก้อยก้อยเอื้อยแนะนำให้ให้ให้ไปก้อย
ลาบลาบลาบป้อน นะ
ลาบบอน อ่ะนี่ครับ ต่างจังหวัดก็ติดต่อได้เลยได้เลยนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวป๋าเราสิรับพิจารณาเองครับ เบอร์โทรเดี๋ยวเดี๋ยวสาวเจยสิแปะไว้ในคลิปให้เลย ติดต่อได้ครับโทรสายตรงจากช่างจุมเจริญศิลป์ได้เลย
ติดต่อได้เลย ไป
อ่ะ
ลาแล้วไปเฮือนก็เด้อได้
ไปแล้วครับพี่น้องมานี่
เขา ไปค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเอื้อย เดี๋ยวพอกันไหม แม่น
<laughs> เอื้อยเล่าก็สิขึ้น
สนิทสนิทเด้นี่คน
เอื้อยเล่าก็สิขึ้นบ้านวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้แหละครับพี่น้อง
แม่นอยู่กับสามสิบนี่แหละ
แมนครับขอให้โชคโชคมันหมานลำลำรวยๆเจริญรุ่งเรื่อง ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน
ค่ะ
สาธุลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทองไหลมาเทมาเด้อ ป้าทีมงานสั่งจุ๋มมื้อนี้ปิดงาน
เราให้
กินลาบกินก้อย
หักออกบ่
อบอุ่นอบอุ่น ทีมงานครับข้าง
ผู้ใดเสือสีแดง
ยอด ผู้ใดเสือสีแดงๆอ๋อ
นี่บาทเท่าไหร่หรอครับผมก็บ่ฮู้กัน
พี่ว่ามันคงสูง
การการงานมีสกัดนี่เปลี่ยนอาหารทันที
มาใกล้เนาะ
เมื่อยเมื่อยฟังสกัด
เออ
มีคนเดียวกันงานมีสกัดกินปลาแดก
เต็มที่เลย เออ
จำปลาแดกไปก่อนกันงานต้องเปลี่ยน
<laughs>
อยู่คนเตา